ครับร้านเจริญทรัพย์ประดับยนต์หทัยราษฎร์ครับวันนี้ผมมาให้ดูการติดตั้งจอ Android เก้า นิ้ว Wi-Fi แท้นะครับอยู่ใน Toyota Vios ศูนย์แปด นะครับตัวนี้มาพร้อมหน้ากากนะครับเป็นจอ เก้า นิ้ว ตัวนี้สามารถ เล่นสองจอได้นะครับ เป็นงาน No Brand นะครับ เริ่มต้นราคาพร้อมติดตั้ง สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ วิธีเล่นสองจอก็คือเราเปิดแอปขึ้นมาค้างไว้นะครับแล้วกดตัวสองปุ่มตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราเปิดแอปอีกแอปหนึ่งก่อน อ่าเป็น YouTube นะครับเสร็จแล้วกดไอ้ลูกศรเป็นจอสองจอซ้อนมันจะขึ้นเป็นแอปที่เราเปิดค้างไว้นะครับให้ให้กดแตะและลากนะครับ อ่ามันจะเด้งขึ้นมาสองจอพร้อมกันแล้วนะครับ อ่าตัวนี้อีกอันหนึ่งก็คือวิธีการ drop แสงหน้าจอให้
สถานการณ์นะคะ
เล่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ยังไงแล้วการ์ดอย่าตกนะคะ พวกเราเคย
กดสไลด์ลงมานะครับ
เอามันอยู่นะคะ ป้องกันมันได้อย่างเต็มที่
จิ้มตรงนี้แช่นะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปฏิบัติตัวเหมือนเดิมนะคะ
อ่าจอจะเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ drop แสงแตะทีหนึ่งจอก็มานะครับเป็นสองจอได้โหลดแอปติดตั้งได้เป็นจอ Android นะครับอันนี้คือ
ฝากไว้ด้วยนะคะกับกิจกรรมที่พี่เอก นะคะศูนย์สองสองเก้าแปดหกสาม
กล้องถอยนะครับ ภาพชัดครับมองสะใจเลย นะครับ อันนี้คือกล้องถอย สนใจติดตั้งได้นะครับมีจอ Android ติดตั้งรถยนต์เกือบทุกรุ่นนะครับ
ต้องคุยอะไรกันนะคะแค่คุยโทรศัพท์
เป็นงานตรงรุ่นนะครับ ร้านเจริญทรัพย์ประดับยนต์หทัยราษฎร์นะครับ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ แปด หก หก สี่ ห้า แปด นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณครับ